สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับช่องแม่พี่พริกไทยแลนด์อีกแล้วนะคะ มื้อนี้แม่ก็จะพามากินข้าวแลงนะคะ มากินกับพ่อบ้านคือเก่าเนาะพี่น้อง ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืม เอ่อ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แม่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเนาะจ้า ขออภัยหลายๆพี่น้อง อากาศเปลี่ยน เสียงก็ยังเปลี่ยนเนาะ มื้อนี้ก็เมนูแซ่บอีกแล้วพี่น้อง ปลาเผากับตำบักหุ่งเด้อจ้ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า ผักก็มีน้อยนึงเนาะ ปลาเผาก็ซื้อมาเนาะอันนี้ ซื้อมาเด้อจ้ะพี่น้อง มาจากตำบักหุ่ง โอ้เป็นตาแซ่บ ตำป่าเด้อพี่น้อง เครื่อง มีหอย มีหน่อไม้เนาะ อืม
อือฮึ
มานะ
อืมน่ากินน่ะ
กินบ่
กิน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 ด้วย
สวัสดีค่ะขอลูก
สวัสดีค่ะ
อืม
อืมชอบนะ
อืมมาช้อน
จ้าจ้า มีไก่ด้วย
เอากินปลาเผาเลยกินปลาเผา
ไม่เอากินกับไก่
เอาซะ
เด็ก
มันหาก็อาบน้ำแล้วพี่น้อง
มาจ้าเพิ่นเลิก
ชิ้นใหญ่มากเลย
สวัสดีหรือยัง
สวัสดี
เพิ่นเลิกเรียนมาแล้วกะ
แม่ก็หยุดดีแม่
เอามา
มานั่งดีๆนั่งหันหน้าดีอืม
มามานั่งหันหน้ามานี้เลยนั่งได้อยู่
ขึ้นมาเลยอืม
เอานี่แหละ
นั่งมา
อืม เพิ่นเลิกเรียนมากอะ แม่ก็ป้องกันเนาะเลิกเรียนมาปุ๊บกะ
ต้องอาบน้ำปลับ
คือฟ้าวไปอาบน้ำ
ใช่ มี ฟันที่โยกจะหลุดแล้ว
กินเลย กินหน่อยอัน จมจมปูนมา จมปูนละโกน
อืมน้ำจิ้มหวาน
อยากกินอันนี้
จอมป่วนไปเล่นกับตาด้วยจ้ะพี่น้องตากระทำเพิ่นยังทันเยอะเพิ่นว่ายังเว้นอยู่
ผสมกัน
เพราะบ้านเลิกงานซื้อมา แม่ก็สูตรเดิมจ้ะ มีกินข้าว กินตำบักหุ่ง
อืม
อากาศหนาวด้วยจ้ะพี่น้อง อากาศหนาวมืดเร็ว
อืม อืม
น้ำจิ้มหวานก็มีนะลูก
อืม
อืม อืม
แม่ก็เน้นตำหุ่ง พักไม่หลายไปเลยเลยจำเลย พักพักมานำนี้เนาะ พักมานำสุดปลาเผาจ้ะ
เก็บไม่ออก แกะไม่ออก
มาจ้าแซ่บๆกันพี่น้อง
พอดีแล้ว
อืม
มันมีเผ็ดมา
อืม
มีอยู่น้ำจิ้มหวานก็มี
อืม
อืม แกะให้ได้เลยอันเนี้ย
อืม
มันจะอันใหญ่ๆเท่ากัน
กินผักเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง
กินผักเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง
อืม
สองวันที่ไปโรงเรียนกินข้าวไม่ได้พอมาวันนี้มันกินได้เฉย
อืม
วันนี้เป็นแกงเขียวหวาน
ก็ ร่างกายไม่ปรับ กับข้าวเราอยู่โรงเรียน
อืมวันแรกวันวันที่ไปวันจันทร์ ข้าวผัด
อืม
วันที่สอง วันอังคาร
อืม
อันนั้น ข้าวมันไก่
อืม
วัน วันนี้ วันนี้แกงเขียวหวาน
ต้นมาอัน ฟังเล่นมือแรกมือสองกินข้าวไม่ได้เพิ่นว่าวินหูจ้ะพี่น้อง
ทั้งสองวันเลย
ยัง ยังปรับสภาพไม่ได้เนาะพี่น้อง
แล้วก็
นอนดึกตื่นแต่เช้า วันนี้แม่ก็เปลี่ยนเวลา เปลี่ยนเวลาก็คืออัน เพื่อนอนแต่เว้นจ้ะ นอนแต่เว้นตื่นแต่เช้าจะมีวินหูเนาะ ปรับเวลาใหม่หมด
อืม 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 อร่อย
น่าพ่อจะซื้อผักเพิ่มมาแล้ว
เราซื้อข้าวปุ้นมา
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ปลาเผาตำบักหุ่งเนาะเข้าสูตรพอดีเลย
อยากให้ดูบรรยากาศข้างหลังมากเลยสวยอะ
หนาวอ่ะ ก็ถ่ายให้ดูมันถ่ายไม่ได้มันมืดไงก็เลยต้องมากินในบ้าน
มี เสียใจมากเลยวันนี้ได้เรียนพละแต่วันนี้ได้ได้เป็นหนังหนังตลกแทนเพราะว่า โรงเรียนไม่ให้เรียนพละเพราะว่าอันนั้น
อืม เข้าใจละ
อือฮึ อืม อุตส่าห์ที่เปิดเพลงเนาะ เปิดเพลงเต้นไป
เปิดเพลงแล้วพ่อมันไม่ซ่อมให้ มันจะเปิดได้นะ
เข้ามาเลย
ซ่อมลำโพงอะไร
ทำไม
พ่อเธออัน ร้องเพลงเมื่อนั้นอ่ะ ลำโพงขาดอ่ะ มวนหลายจนลำโพงขาด
อืม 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 กัดอันแข็งๆไม่ได้เพราะฟันจะหลุด
นี่โอหอยน้ำเด้อพี่น้อง
เผ็ดไหมอันนั้นอ่ะ
เผ็ด
นี่เผ็ดไหม
เผ็ดอ่ะขี้มูกมาเนี่ย
นี่เป็นร้านแรกเลยในชีวิตที่ทำให้มามี่เผ็ดได้
อืม
หนูไม่เคยเห็นมามี่เผ็ดเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ครั้งนี้หนูได้เห็น หรือว่าเป็นบุญ
พ่อเผ็ดตลอดนะ
ปิดตลอดแต่เก็บทรงไว้ <laughs>
พ่อไม่พูดอะไรเลยกินอย่างเดียว
กำลังหิวครับพี่น้อง เข้าเที่ยงพร้อมเข้าแรงพร้อม
ตลอดตลอดเป็นนิสัยนะ
มาแล้วตกบวน
นะนะ
ข่าวนำฟาวแล้ว แรด ฟาวก่อน
นะ
อันนี้อันนี้หนูใส่นิดเดียวมันอร่อย มันผสมกันสองสองน้ำจิ้มมันอร่อย อร่อยดี เออ ต้องหัดกินเผ็ดแล้วช่วงนี้นะช่วงนี้กินเผ็ด
นะส่งท้ายจะคำด้วย
อืม
กินเก่งจ้ะพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวก็ตัวเยอะซ้ำแม่ละจ้ะ จ้าจอมโปรดมาแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้กะเอาไว้ซ้ำนี้กันเนาะเดี๋ยว คลิปหน้ากะมาพบมาพอกันใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะ อืม อ๋อ